ครับพามาครับดูกระเจี๊ยบครับ เนื่องจาก ได้2 อาทิตย์แล้วนะครับ กระเจี๊ยบนะครับ ผลงานครับผลงาน กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ที่ถ่ายไว้ที่ว่า อาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดูครับ ผลงานครับผลงาน ใช้ด้วยน้ำหมักครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับ ครับเห็นไหมครับ นะครับ เร่งรากเร่งเงา เร่งลำต้นเร่งใบนะครับ นะครับ นี่ครับ ดูครับดู ผลงานครับผลงาน กระเจี๊ยบนะครับ งามงามครับ งามมากเลยครับ งามมากแต่ก่อนแค่เด็ดออกนี้ครับเด็ดออกนี้ขึ้นใหม่แล้วครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ผลงานครับผลงาน ด้วยน้ำหมักชีวภาพสุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ศูนย์เร่งโตนะครับ นี่นะครับ ใส่ภูมิครับใส่ภูมิ นี่ครับ สวยมากเลยครับสวยมาก นะครับ2 อาทิตย์นั่นเองครับ2 อาทิตย์ที่ว่าเด็ดยอดนะครับเด็ดยอด ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่มาดูคลิปให้กันและกันตลอดมาครับ